สวัสดีครับกับโปรเจกต์ ที่ชื่อว่า Food p a ย์อนะครับวันนี้ผมดรป๊อปนะครับอยากจะมาแนะนำนะครับให้เพื่อนๆที่กำลังหาโอกาสหรือว่าอยากจะมีธุรกิจในการทำตลาดนะครับแบบง่ายๆโดยที่เราได้แนวคิดที่ชื่อว่ากินข้าวเราได้ตังค์นะครับเป็นคอนเซ็ปที่เราคิดขึ้นมาแล้วก็ถูกนำเสนอผ่านแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Food Paying นะครับสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับจะมีประเด็นทั้งหมด10ประเด็นที่จะทาให้ทุกคนนะครับฟังจบแล้วก็ว้าวทันทีนะครับก็คือลดค่าใช้จ่ายเพิ่มไรายได้ทางานออนไลน์มีระบบสร้างทีมงาน สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์สร้างธุรกิจเงินล้านสร้างโอกาสให้กับคนอื่นมีความมั่นคงได้เดินทางท่องเที่ยวแล้วก็ส่งต่อความส็จนะครับสิบหัวข้อนี้นะครับจะทําให้คุณนะครับมองเห็นโอกาสกับคําที่ชื่อว่ากินข้าวเราได้ตงค์นะครับกับฟู้ดเพย์อินเอาล้ครับธุรกิจฟู้ดเดลิเวอรี่นะครับถือว่าเป็นธุรกิจที่กําลังเติบโตแล้วก็มาแรงในตอนนี้นะครับทุกคนนะครับสามารถมีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจฟู้ดเดลิเวอรี ซึ่งมียอดขายมากกว่า1นึ่งแสนล้านบาทนะครับเราสามารถเข้าไปชมนะครับหรือไปค้นหาใน Google นะครับว่าธุรกิจนี้มันเติบโตอย่างมหาศาลเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าการเริ่มต้นเป็นสมาชิกของ Food Paying ง่ายๆครับเพียงแค่ส่งลิงก์แนะนำเพื่อนไป คุณก็สามารถสร้างโซเชียลมีเดียหรือว่าสร้างเน็ตเวิร์กแอฟร t เอทของระบบฟ o ด d พ a y i n g แล้วนะครับโดยนะครับร้านอาหารที่เข้าร่วมนั้นก็เสียต้นทุนที่ถูกมากครับก็คือระบบ Delivery แล้วก็ Takeaway เพียงแค่15%แล้วก็ระบบแบบโปรโมชั่นนะครับ6%เองนะครับที่สำคัญครับเราคิดอะไรเพื่อสมาชิกครับ เป้าหมายของเราครับง่ายๆทุกคนสั่งอาหารนะครับแบบเดิมแต่เพิ่มเติมคือรายได้เราขอส่วนแบ่งนะครับนำมาแบ่งให้กับเพื่อนๆที่แนะนำกันต่อไปนะครับด้วยสโลแกที่ชื่อว่ากินข้าวเราได้สั่งนะครับการที่เข้าร่วมเป็นฟู้ดเพย์อิ g ง่ายๆครับคุณสมัครสมาชิกเพียงแค่99บาทแล้วทำตัวเองให้เป็นแอฟเรตนะครับแอฟเรคืออะไรครับคือการแชร์ลิงก์ส่งลิงก์ไปให้เพื่อนแล้วเมื่อเพื่อนลงทะเบียนนะครับสมัครเป็นสมาชิกคุณก็มีโอกาสของรายได้นะครับเอาละครับ เมื่อสมัครเป็นสมาชิก99บาทคุณได้อะไรครับอันที่1ครับทุกครั้งการสั่งอาหารนะครับคุณจะได้คืนนะครับ5%หมายความว่าถ้าคุณสั่งอาหารวันละ100บาทคุณจะได้คืน5บาททุกวัน1เดือนคือ150บาทหมายความว่าคุณมีกำไรประมาณ50บาทแล้วครับแล้วก็มีลิงก์ a f f i l i a t e เอทครับแชร์ลิงก์มาให้เพื่อนนะครับโดยที่คุณนะครับจะได้ทั้งหมด3เรื่องนะครับเรื่องที่1คือค่าแนะนานของค่าสมัครสมาชิก99บาทคุณจะได้10บาท5ชั้น และการสั่งอาหารแบบ Delivery แล้วก็เ a k e away 1% 5ชั้นและการสั่งอาหารแบบโปรโมชันนะครับคุณจะได้0-5%ตแบบ5ชั้นเรามาดูตารางตัวเลขแบบง่ายๆครับเท่านี้1แตก10 10เป็น100ยร้เป็นพันพันเป็น1 0ื่นหมื่นเป็นแ0 0ใน5ชั้นนี้ครับสามารถสร้าง f i เ i a t e m เ r ็ e t i n g ได้ถึง1 11, 1 1 1 1 1ส้1 1คนนะครับคุณก็จะมีรายได้จากค่าสมาชิกนะครับคนละ10บาทถ้าครบ5ชั้นเนี่ยมีรายได้ถึง1 1 1 1ล้าน1 1 1 และถ้าคนทานข้าววันละ100หรือเดือนละ3,000นะครับคุณจะมีรายได้ถึง3 33, 000, 3 0 0 3 0 0 3 0ล้านนะครับถ้าคุณสั่งแบบโปรโมชั่นนะครับคุณก็จะมีรายได้ตั้งแต่500 5 0 0 0ห0 0 0 0หมาแสนหมายความว่าแบบนี้ครับผมสมการตัวเลขง่ายๆครับถ้าคุณมีสมาชิก1,000คนในองค์กรแอดเรตของคุณ5ชั้นนะครับคุณจะมีค่าสมาชิกเนี่ย ก็คือ1000คูณด้วย10บาทก็คือได้1นึ่งบาทแต่ถ้าเขาสั่งอาหารวันละ100บาทเท่ากับวงการสั่งอาหารคือ3ล้านนะครับคุณได้หปรประมาณ3 0 0 0 0บาทแสดงว่าคุณจะมีรายได้ประมาณ4 0,000บาทนะครับถ้าคุณมีสมาชิกประมาณ1 0 0 0คนเอาละครับ่ง่ายครับนี่คือแพลตฟอร์มในการแชร์ลิงก์ครับมี QR code ให้เพื่อนสมัครสมาชิกหรือว่าแชร์ลิงก์ไปนะครับสมัครสมาชิกง่ายๆนะครับชำระเงินเพียงแค่ 99บาทเท่านั้นนะครับและที่สําคัญนะครับเมื่อส่วนลดสะสมครบ100บาทคุณสามารถถอนเงินได้ทันทีนะครับโดยมีการค่าบริการถอนเงินเพียง1%เท่านั้นเองนะครับเอาละครับคุณต้องทําอย่างไรกับฟูดเพย์อิงบ้าง1ครับสมัครสมาชิก99บาทรับส่วนลดไปเลยครับ5% รับระบบแนะนําเพื่อน5ชั้นเข้าเรียนการตลาดออนไลน์กับผมครับผมจะปั้นคุณนะครับให้กลายเป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์สายอาหารครับเดี๋ยวมาดูหลักสูตรนะครับว่าหลักสูตรนี้จะสอนคุณได้อย่างไรนะครับเรามีระบบฟูลเพย์อินนะครับ3ระบบด้วยกันนะครับระบบที่1คือแบบ Delivery นะครับก็คือใช้แบบเดิมนะครับระบบที่2นะครับคือ a k e away นะครับ a k ค away คืออะไรครับเทคเวย์ก็คือว่าเช่นคุณมานั่งประชุมงานแล้วคุณอยากจะกลับบ้านประมาณสัก5โมงเย็นคุณสามารถที่จะสั่ง เมนูอาหารที่คุณต้องการและก็ไปขอรับอาหารในเวลาที่คุณต้องการนะครับระบบนี้นะครับก่อนครึ่งชั่วโมงที่คุณจะไปถึงจะ alert ส่งไปที่ร้านอาหารนะครับโดยที่ไม่เรียกรถครับคุณก็ไปรับด้วยรหัสรับอาหารนะครับหรือเรียกว่าเหมือนร้านอาหารนั้นก็กลายเป็นเหมือนกับ r i ไรทูได้ด้วยตัวเองนะครับผ่านระบบ f o ้ด p a y ์ n g ของเราระบบสุดท้ายนะครับคือระบบโปรโมชั่นนะครับ ก็คือร้านอาหารที่รับลูกค้าอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะจัดโปรโมชั่นต่างๆเป็นส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้าที่สั่งโปรโมชั่นและสามารถบุ๊กิ้งนะครับวันเวลาที่จะเข้าไปทานอาหารในร้านของคุณทั้ง3อย่างนี้อยู่ในแอปพลิเคชันเดียวนะครับคือ f o o d p a y i n g สิ่งสำคัญที่สุดนะครับคุณก็สามารถส่งลิงก์แนะนําเพื่อนไปให้เพื่อนสวัรเป็นสมาชิกและที่สําคัญนะครับเราก็จะสัดงรายได้อย่างเป็นธรรมนะครับนั่นหมายความว่า 99บาทเราให้10บาท5ชั้นแบบ delivery แล้วก็เช็คเอา a ์1% 5ชั้นแบบโ r o โ o ชั่น0.5% 5ชั้นครับและที่สำคัญครับใครที่คิดว่าตัวเองอยากจะเข้ามาร่วมกิจการกับเรานะครับก็เข้ามาเป็น marketer สมัครเพียงแค่ปีละ1,500บาทนะครับคุณก็จะมีลิงก์แนะนําร้านอาหารแนะนํารถร้านอาหารคุณจะได้1%รถคุณจะได้เที่ยวละ2บาท แบบนี้ครับเรียกว่าผมยกแพลตฟอร์มนี้ให้กับพวกคุณเป็นเจ้าของร่วมกับทางเราเลยนะครับและที่สําคัญนะครับเรามีฟรีค่าสมาชิกมีทั้งหมดก็คือ1นนะครับอายุต่ำกว่า18ปีนะครับสมัครไม่ต้องเสีย9 9บาทรายเดือนนะครับคนที่เป็นร้านอาหารไม่ต้องเสีย9 9บาทรายเดือนนะครับคนที่เป็นวินแมนนะครับไม่ต้องเสีย999าบ้าทค่าสมัครนะครับคุณสามารถไปสร้างสมาชิกได้โดยที่คุณไม่มีต้นทุนรายเดือนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ฟู้ดเพย์อินจัดไว้ให้ เอาละครับโครงสร้างแนะนำเพื่อนนะครับมันเหมือน exponential curve นะครับพอสมาชิกเพิ่มขึ้นแนะนำเพิ่มขึ้นคนแนะนำเพิ่มขึ้นจํานวน10บาทนี่ครับที่เพิ่มขึ้นทุกๆวันก็คือรายได้ที่จะหล่อเลี้ยงพวกคุณนะครับประจำเดือนและที่สำคัญ เมื่อคนสั่งอาหารอย่างที่ผมเกิดให้ดูแล้วนะครับในภาพภาพนี้คุณจะเห็นว่าถ้ามีสมาชิกประมาณ1,000คนหรือ1 k เคนี่ยคุณก็จะมีรายได้ประมาณเดือนละ4ี่หมบาทเลยนะครับเอาละครับหลักสูตรใน Food p a ย i n n g ของเรานะครับเราเชื่อมต่อหลักสูตรกับ SEO Commerce นะครับเดือนละ99บาทนี้นะครับผมเนี่ยจะสอนคุณให้เป็นนักรีวิวร้านอาหารนะครับเพื่อทําเพจให้ฟังนะครับแล้วคุณก็จะมีรายได้จากการทําเพจด้วย2เมือ่อคนเข้ามาดูอาหารของคุณ คุณก็เป็นอาชีพไปครับแค่คุณไปทานอาหารแล้วถ่ายรูปให้เป็นแล้วคุณรีวิวเป็นก็สมัครสมาชิกผ่านคุณได้ คุณจะเป็นนัก t i k กต็กนะครับก็คือการทําคลิปกินอาหารเท่ๆนะครับการตัดต่อติ k กต k อกทำอย่างไรซึ่งเดี๋ยวผมจะมีคอร์สสอนให้การทํารายการใน YouTube นะครับคุณอาจจะเป็น YouTuber คนใหม่นะครับมาคู่กับหม่อมถนัดแดกได้ในอนาคตนะครับและที่สําคัญนะครับนี่คือหลักสูตรที่อยู่ใน Food p พย์อิเพียงแค่เดือนละ99บาทนะครับเป้าหมายของบริษัทเรานะครับเราต้องการ1ล้านสมาชิกในปี2567นะครับ โดยมีเป้าหมายว่าสมาชิกที่มีไรายได้เดือนหนึ่งหมื่นบาทนะครับเราจะสร้างทั้งหมด1 0 0 0 0แสนลายนี่คือความฝันของพวกเรานะครับร้านอาหารนะครับที่อยู่ในแอปจะมีทั้งหมดประมาณ50,000ร้านอร่อยนะครับแล้วก็วินแมนประมาณ1 0 0 0 0แสนคนและนี่คือเป้าหมายทั้งปีของเราที่จะเกิดขึ้นนะครับรายรับของเราเรามีเป้าหมายที่จะมี transaction ผ่านระบบฟูเพย์อินะครับหนึ่งล้านบาทส่วนแบ่งสมาชิกนะครับประมาณ10%ก็คือ1000ล้านบาท รายได้จากร้านอาหารนะครับประมาณ8,500ล้านบาทรายได้ของวินแมนประมาณ500ล้านบาทและรายได้ของมาร์เก็ตเตอร์ R ประมาณ100ล้านบาทมาร่วมฝันด้วยกันนะครับมาสร้างฝันไปพร้อมๆกันนะครับที่สําคัญก็คือตํานานของเราวันนี้เป็นตํานานของคนไทยนะครับเป็นตํานานเป็นฝีมือของโปรแกรมเมอร์ไทยและผมเชื่อว่าทุกคนที่เป็นคนไทยนะครับที่อยู่ในแผ่นดินไทยนะครับให้โอกาสแอปพลิเคชันของคนไทยคิดแบบง่ายๆครับกินข้าวแล้วได้ตังค์นะครับ หวังว่าแนวคิดนี้จะส่งต่อแชร์ไปต่อให้กับทุกคนนะครับสามารถสร้างรายได้หลักหมื่นหลักล้านนะครับกันทุกๆคนขอบคุณมากครับ